น้องตัง ปักเข้ามาปักก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราพิมพ์เลขบัญชีไว้ให้พี่ก็เข้ามาปัก เอ้า ทำไมเลขบัญชีเดี๋ยวนี้ไม่มีอะ ทำไมเลขบัญชีพี่ไม่มีอะ เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ก็ได้ เนาะ ทำไมมีรูปอ่ะ ไม่น่าใส่รูปบ่
ใส่รูปอะไร
เนี่ย
เอา ก็มีรูปอย่างนี้อยู่แล้วแหม
มันไม่เคยมี มันมืด มันไม่เคยมี
เอ๊ะ มีตลอด สวัสดีค่ะ สวัสดีพังทรัพย์กมลจ้า <laughs> คุยกันกับผัวแหม ยาย <laughs> คุยกันแซ่บเกินเนาะยายเนาะ คุยกันกับผัวแหม ยาย <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะแม่แม่นะคะ โอ้ย หนูขึ้นไลฟ์ก็บ่เคยได้ค่ะ หมุนหมุนอยู่นี่แหละค่ะแม่แม่ค่ะ หนูเข้าช่องตัวเองยังไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หนูจะปักเลขบัญชีก็ไม่ได้แม่แม่ ดูสิ เนี่ย เอ้า มันคือเป็นแบบนี้ เดี๋ยวค่ะ เข้าช่องตัวเองยังไม่ได้เลย อุ้ย ลดเสียงหน่อย ไหนพอ ไอ้เข้าไปบุ
ทุกคน
สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แม่ค่ะ สวัสดีนะคะ อาตังตังมันทำอะไร อันนี้ก็นอนเฝ้าดีดี
พลายแก้วอีกสักช่องอีกสักเชือกด้วยครับ
ชมพู่ หนูทำอะไรอย่างนี้ลูก นอนเฝ้า สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ ป๊าด
ไม่ได้ฐานสักตะกร้าเลย
เสียงแม่ควาน แม่ควานไม่สบายเด้อคุณแม่ เสียงหนูก็เลยเพี้ยนเพี้ยนๆ ทุ้มๆ นะคะ <coughs> เสียงค่อยแม่พ่อ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ หน้าเบอร์ 2
ก็นี่ไง
อ๋อ
ก็ขึ้นแล้วไม่ใช่หรอพ่อ ไอจนแบบว่าฉี่เล็ดอะ ไอแบบ <coughs> ครึ่งเดือนแล้วยังไม่หายไออะ <coughs> ยังไม่หายไอเลย ครึ่งเดือนแล้วค่ะ ลบยัง ไอตัวนั้นลบยัง
เห
รอ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะแม่ๆ ค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านเลยนะคะ แวะเปิดร้านเปิดบิลเปิดออเดอร์แรกนะคะ ให้กับพลายแก้วได้นะคะ
แวะเข้ามาป้อนพ่อพลายได้นะครับ เมตตาป้อนผลไม้พลายแก้วด้วยครับ คุณแม่ อะไรเนาะวันนี้ สุนิสาบอก โอ้ ชะนิสาบอก หรือว่าอะไรไม่ได้ สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านนะครับผม และเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับ เข้ามาเมตป้อนผลไม้พ่อพลายได้นะครับ หนึ่งชุด 50 คะแนนนะครับ ผลไม้หวานๆ นะครับ ป้อนพลายแก้วยามค่ำคืนนะครับ ก่อนจะเข้านอนนะครับ ป้อนพ่อพลายด้วยนะครับแม่ๆ หนึ่งตะกร้า 50 คะแนนนะครับ แวะก่อนจอดก่อนนะครับแม่ๆ จ๋า ชุดละ 50 คะแนนครับผม ป้อนพ่อพลายด้วยครับคุณแม่จ๋า แวะก่อนจ้า แวะก่อนจ้า แวะเข้ามาป้อนพ่อพลายก่อนนะครับแม่ๆ นะครับ หนึ่งตะกร้า 50 คะแนนนะครับ เรียนเชิญนะครับ คุณพ่อใจบุญ คุณแม่ใจดีนะครับ คุณพี่สุทินสวัสดีครับ แม่ปริมออกไหมเนาะค่ำคืนนี้แม่ปริม แม่ปริมแวะป้อนพลายแก้วก่อนเด้อคุณแม่ปริมครับ
แม่เบสก็ไม่เคยทันเลยตอนเช้า
คุณพ่อใจบุญคุณแม่ใจดีนะครับพ่อพระแม่นางฟ้านะครับ ท่านไหนเข้ามาแล้วก็เรียนเชิญนะครับ แวะป้อนพ่อมาพ่อพลายนะครับ อีกสักช่องอีกสักเชือกด้วยนะครับผม ชุดละ50คะแนนครับผม
ชมพู่ไปไหนแล้วชมพู่ ไม่นั่นเนาะ สวัสดีค่ะแม่ดวงจ้า
คุณปุณสวัสดีครับ คุณปุณครับผม
แม่ดวงจ้า ฝากเมตตาพลายแก้วอีกสักช่องอีกสักเชือกด้วยค่ะ มันคือว่าไดอ่ะ
แวะก่อนแวะก่อนจ้า คุณแม่จ้าแวะป้อนผลไม้พ่อพลายก่อนครับ ชุดละ50ครับผม เมตตาพลายแก้วก่อนคุณแม่ แวะก่อนจ้า ไม่ได้ทำน้ำตะโขใหม่
สวัสดีจ้า แม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้ว เรียกแม่กลับมาก่อน
ตดแล้วพี่แก้วตดแตก
อะไร ท่านรู้แล้วนะ
ฮะ สวัสดีค่ะลำดวนนะคะ โอ้ย I love you
แต่มาแล้วบอนะครับ
มาแล้วบ่ทั้งบุญดึกๆมาไอ ไอจนครึ่งเดือนแล้วแม่ <coughs> โอ้ <coughs> โอ้ยเนาะหายโอ้ยปานเสียงผู้เฒ่า สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆค่ะ แม่ๆค่ะ แวะก่อนจ้านะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพังนำโชคค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ เอ้ย พี่แก้วสวัสดีครับ พี่แก้วสวัสดีครับ ทางนี้ยังบ่แตกจักกะตาเลยทางนี้ นี่ค่ะ มาลองมื้อแรกอีกเด้ค่ะนี่ ลองวันแรกอีก <coughs> โอ้ ทางนั้นก็เดาะลิ้นจนชาเบิดแล้วค่ะแม่ๆค่ะ เดาะแล้วเดาะอีกนะคะ โอ้ เดาะลิ้นใหญ่เลย
คุณเซลสวัสดีครับ
ไหน
อืม
พี่สาว
พี่เซลใช่
เซลที่ไหน อ่านว่าสาวเนี่ย
ใช่เหรอ
<coughs> พี่สาวสวัสดีค่ะ น้องตังนอนรอแม่ก็ได้ลูก นอนรอแม่เลย
อืม
เออ
แม่จ๋าขออภัยนะคะขาเป็นโอ้ยตายตาย